เยอะจริงๆนะครับรวมทั้งหมด สิบสอง ท่านด้วยกันนะครับ แต่ละท่านก็ล้วนแล้วนะครับ ผมมาใส่ชุดสวยๆนะฮะของ บี บี ท่านละ สอง ชุดนะครับ นี่ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะฮะกับ Fall Winter สองพันสิบ นะครับ คุณแพมนี่ผมจำไม่ได้เลยนะฮะ สงสัยต้องซื้อเสื้อผ้า บี บี ให้ใส่เยอะขึ้นแล้วนะครับ ดูสวยเซ็กซี่มากเลยนะครับ มีคนบอกให้เหมานะครับ อ่าสวยทุกชุดเลยนะฮะ เลือกไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะคุณเจร่านะฮะถ่ายภาพกับคุณหยาดทิพย์อยู่นะครับ ครับท่านต่อไปนะคุณพิต้าครับ ครับคุณนิกนะครับ เชิญถ่ายภาพนะครับคุณเชร่านะครับ สุดท้ายนี้นะฮะเดี๋ยวเชิญคุณลูกเกดด้วยนะครับ เดี๋ยวในการนี้นะฮะขอเชิญเหล่าเซฟทุกท่านนะฮะถ่ายภาพร่วมกันนะครับด้านหน้า backdrop นะฮะเดี๋ยว squeeze in หน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ